ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิงลมจอมซนนะครับ วันนี้เราก็จะมารื้อรถนะครับ ฮอนด้า PCX นะครับนี่นะครับเจ้าคันนี้ นะครับ ที่ผมรื้อคันนี้นะครับ เพราะว่ารถผมมีปัญหาระบบกินสายพานนะครับ สายพานผม ห้าเส้นและเท่าที่ผมเปลี่ยนนะครับ คราวนี้ผมก็เลยรื้อแบบปานีตบรรจงมากนะครับรื้อหมดทุกอย่างแล้วก็มีเสียงดังด้วยเวลาในการขี่นะครับ เวลาใช้ความเร็วนะครับ ผมก็เลยมารื้อชุดเฟืองท้าย ชุดเกียร์ชุดเฟืองนะครับ
อืมหน่อกล้วยอันนี้มันอ้วน
แล้วผมก็ค่อยๆไล่เปลี่ยนลูกปืนนะครับ สรุปก็คือว่า ลูกปืนมันแตกนะครับ ตรงที่อยู่ตรงคลัตช์หลังนะครับ นี่ก็เปลี่ยนทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ เสียงก็จะเงียบ แต่ถ้า ลูกปืนที่เสียแล้วมันจะดังกาวเลยคลากนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ <coughs> ผมก็เปลี่ยนชามนะครับ คู่หน้านะครับ คู่หน้ากับคู่หลังนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ มันจะกินองศา มันจะขาดนะเพื่อนๆ อ่ามันจะขาดผมก็เลยเปลี่ยนนะครับ เสร็จแล้วสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือคลัตช์หลังเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสะพานนะครับ สะพานข้างในอ่ะเวลาเราถอดมาเนี่ย ตอนนี้ลูกปืนมันแตกนี่ จะแพนกล้องมาก่อน ได้ยินเสียงไหมครับนะเสียงมันจะดังแก๊กๆแล้วก็อันนี้เวลาเราบีบเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยคือขาดนะครับสะพานข้างในนะครับ ถ้าเลือกมาคือเป็นชิ้นๆเลยนะครับ นี่ก็ผมก็เลยซื้อมาเปลี่ยนเลยนะครับ ก่อนที่จะซื้อก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของราคาเขาบอกว่า สองพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่ว่า ผมไปดูไปสืบมาก็ไม่ถึงนะครับ ประมาณแปดร้อยกว่าบาท นี้ซื้อมาตัวใหม่นะครับ นี่นะครับสะพานแล้วก็ลูกปืนเนี่ย มันจะแน่นนะครับ เวลาขี่เนี่ย เสียงที่มันดังปุ้งปุ้งกุ๊ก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 ประมาณนี้นะครับ ในรถอ่ะ ไม่ต้องสืบนะครับ ไม่ใช่เฟือง ถ้าเฟืองยัง นะครับ แต่ถ้ากุ๊กกิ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 ๊กนี่เป็นที่แน่นี่แน่นอนนะครับ ถ้าไปศูนย์ครับ ถ้าศูนย์ดีนะครับเขาจะมีอะไรแต่ละตัวเลย เราก็ซื้อแยกได้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะขายเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ ผมก็เลยซื้อมาเป็นตัวนี้เลยนะครับ ราคาแปดร้อยบาทนะครับ แต่ช่างบอก สองพันเจ็ดร้อย นี้ยังไม่รวมค่าแรงนะ ผมก็เลยทำการรื้อเองถอดเองประกอบเองครับ ทำไปเรื่อยนะครับ ก็สำหรับเวลาใครที่มีปัญหานะครับ ก็ลองมาคอมเมนต์ได้นะครับ ที่แก้ไม่จบนะครับ ผมว่ารอบนี้ผมน่าจะจบไปละ ผมซื้อเม็ดซื้ออะไรมาใหม่หมดเลยนะครับ เม็ดผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่หมด วิธีการตอกผมก็ นะครับ เวลาตอกเขาออกอะตอกไปเถอะเพราะลูกปืนมันเสียแล้ว แต่เวลานั่นอะลูกปืนตัวเนี้ยมันใหม่นะครับ ตอกต้องตอกตัวข้างในนะครับ เพราะว่าถ้าตอกตัวข้างนอก ลูกปืนที่มันอยู่รอบข้างเนี่ย มันจะแตกมันจะเสียเหมือนของเก่านะ เพราะนั้นค่อยๆตอกไปตึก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 นะครับ เสร็จแล้วพอไปเข้าเบ้า มันอย่างนี้นะครับ คุณก็ประกบนะฮะ ประกบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แม่ไปดูลูกกันพอประกบเสร็จก็ตอกตัวนอกได้นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้มันก็จะ มันก็จะ ก็จะดีแล้วนะฮะ มันก็จะไม่แตกนะครับทำอะไรก็สอบถามกันนะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมก็จะลงในช่องที่มีประโยชน์นะครับ ของช่อง YouTube นะครับ มีอะไรก็ถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปทำต่อ โอเคครับ บ๊ายบาย